ขอโทษนะครับ รบกวนไม่ทำเสียงดังได้ไหมครับ นี่มันหน้าร้านผมนะ
แต่นี่มันฐานทัพของฉันนี่ยะ
แล้วพวกฉันน่ะก็อยู่ที่นี่มานานแล้วด้วย
ถึงผมจะเพิ่งมา แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของผม
เอาไงดี
แกเช็คซิว่าในกลุ่มอะวันนี้เขานัดกันที่ถนนไหน
ฉันสืบมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้พระประแดงตั้งด่าน เราต้องไปสะพานพุทธค่ะ
จัดปุย
เห็นอีแกงนั่นไหมโพสต์แขวะเราอีกแล้ว
ตบเลยไหมล่ะ ฉันแค้นมานานละ
ผมได้รับแจ้งมาว่ามีการดัดแปลงสภาพรถแล้วก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแถวนี้
ฝีมือแกใช่ไหมไอ้ขี้ฟ้อง
เดี๋ยวผมจะออกใบสั่งแล้วก็ไปชำระที่สน.ด้วยนะครับ
แจ้งจับพวกฉันใช่ไหม อยู่ไม่สุขแน่
พวกลูกค้าเทสดีเข้ามาเห็นเนี่ยไม่กล้าเข้าร้านแน่นอน
ก็ต้องเอาให้มันรู้ว่าอย่ามาซ่าผิดถิ่น
ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ กลิ่นควันมาจากไหนอะคะ
ไส้กรอกอีสานต้องควันเยอะๆแบบนี้แหละ จะได้หอมหอม
คุณลูกค้าคะ จะเอากี่ไม้ดีคะ
ฉันเอาสี่ไม้เหมาเตาเลยจ้ะ
ได้เลยจ้า รอแป๊บ อุ๊ยควันได้ที่มากๆ
อุ้ยกำลังน่าอีสเลยล่ะ
แดกเกมๆแบบนี้แหละ
จริง หอมมาก ว้าย เต็มหน้า
พวกฉันมาอุดหนุน หวังว่าคงไม่ไล่ลูกค้าหรอกนะ
และผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนครับ เชิญเลือกเมนูได้เลย
เอา ก็เอาเมนูมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะสิคะ
บางนาถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
อุ้ย ฉันขอย้ายไปโต๊ะนู้นดีกว่า อุ้ย แต่มุมนี้ไม่ค่อยสวยเลยอะ มุมนั้นน่าจะดีกว่า ขอย้ายอีกทีนึงนะ
โหบางนา นี่แกถ่ายรูปให้ฉันยังไงเนี่ยให้ฉันดูอ้วนฮะ
ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าอ้วนนะ นี่จะทุบให้หลังหักเลย ถ่ายเองไหมเฮ้ยมาเอาใหม่หันไป
ฉันนั่งตรงนี้แหละ ฉันเอา
นี่ปิมบอกมุมฉันด้วยสิเห็นไหมมีแต่พุงฉันทั้งนั้นเลยอะเอาใหม่
โอ๊ยมันบีบได้ค่ะ
เอาใหม่เลย
โอ๊ยเรื่องเยอะจริงๆ
เลือกได้ยังครับ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวผมมารับออเดอร์ใหม่
ฉันเอาน้ำเปล่าแล้วกัน เอามา3 ขวดเลย
Yes ขอแบบน้ำแร่เลยนะคะ
ได้ครับ รับอย่างเดียวนะครับ รับขนมเพิ่มด้วยไหม
ไม่เอาอ่ะ เอาแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว
ได้เลยครับ ขออนุญาตเก็บเมนูนะครับ
นี่เดี๋ยวพวกแกทำเสียงดังอีกนะ เอาที่แบบว่าลูกค้าไม่กล้าเข้ามานั่งอีกเลยอะแล้วก็นั่งแช่ยาวๆไปเลย หมุนตัวอีกจ้ะบางนา สวยมาก โอ้เป็นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เอาอีกเอาอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอุ้ยบ้างนะแกเอ้ยโพสท่านั้นเลย อุ้ยท่านั้นแหละท่านั้นแหละโพสโพสโพสอีกเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออสะบัดกระโปรงอย่างนั้นแหละปิ๊บเออ สวยสวยสวยเออเออโพสอีกโพสอีกเออเอออู้ สวยจนเขาเดินออกเลยล่ะ เอาอีกเอาอีกขึ้นไปเหมือนบางนาเลยอู้ เอ้ยมาโพสท่าเหนื่อยๆมากินน้ำกันดีกว่า
ให้ความรู้สึกคิดถึงบ้านเกิดเลยอะอันไกลแสนไกล
แค่น้ำเปล่าทำไมรสชาติดีแบบนี้เนี่ย
เพราะนี่คือน้ำแร่จากเทือกเขาอันไตครับ
อู้ น้ำแร่ดีซะด้วย
งั้น ผมขอเก็บค่าเครื่องดื่มก่อนนะครับ
พวกฉันยังไม่กลับเลยไล่แล้วเหรอ
ปกติทางร้านจะเก็บเงินก่อนอยู่แล้วครับ จ่ายเงินเสร็จก็นั่งต่อได้ ทั้งหมดก็750ครับ
แค่น้ำเปล่าเนี่ยนะ750
ครับ เพราะนี่คือน้ำแร่เกรดพรีเมียมขวดละ250 3ขวดก็750ครับ
นี่คิดราคาเกินจริงหรือเปล่าแค่น้ำเปล่าทำไมราคาแรงแบบเนี้ย
ก็พวกคุณเป็นคนแจ้งเองนะว่าอยากได้น้ำแร่อะ ถ้าพวกคุณไม่จ่ายเนี่ย แจ้งตำรวจนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับ บ๊ายบาย
อยากจะกินน้ำแร่เป็นไงล่ะ
ฉันไม่รู้นี่ว่าราคามันจะแพงขนาดเนี้ย ต้องกินขวดไปด้วยแล้วมั้ง
โอ้กินเข้าไปเลย
เงินหมดเลยว่ะ
นะไอ ไอก็ยังไม่มีใครไม่ใช่หรอ
ที่รักค่ะนางผู้ดีนี่เป็นใครเหรอคะ นี่หล่อนอย่ามายุ่งกับผัวฉันนะจ๊ะ
ไอ นี่ไอเลิกกับนุ่นไม่ทันไรหาใหม่ได้แค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับ นี่แฟนผมเอง เรารักกันมาก แล้วกำลังจะแต่งงานกันแล้วด้วย
ไอ้นี่นุ่นไม่คิดเลยนะว่าไอจะลดตัวไปคบกับผู้หญิงแบบเนี้ย
ทำไมผู้หญิงแบบฉันแล้วมันทำไม
นุ่น คุณกลับไปเถอะ แฟนผมเขาเป็นมือตบประจำอำเภอเลยนะ ขอบคุณมากนะที่มาช่วยผม แฟนเก่าคนเนี้ย ตามราวีผมมาตั้งนานแล้ว
ฉันไม่ได้มาช่วย ตั้งใจมาทำให้ขายหน้าต่างหาก
ว้า แย่เลยนะ แผนคุณไม่สำเร็จอีกแล้ว แวะมาดื่มน้ำแร่เย็นๆที่ร้านผมได้นะครับ
เก็บไว้กินคนเดียวเถอะอย่า